พบกับช่องตัวลาย คนทำนาครับวัยรุ่นทำไร แต่วันนี้เรา เทสคลิปยาวกัน อ่ะเดี๋ยวขอว่าอีสานนะครับ ภาษาอีสานบ้านผม เดี๋ยววันนี้เรามาคุมเลน คุมเลนหน้าสิบเก้าไร่ครับ คุมเลน เดี๋ยวพาเบิ่งตัวยาคุมเลนก่อน ตัวแรกครับเป็นเพทิลาคอครับ ชื่อสามัญเพทิลาคอ ครับหนึ่งขวด ใช้ได้ห้าไร่ หลังจากหว่านสามถึงสี่วันครับ นี่ ต่อมา ไทยมีท็อกแซม ป้องกันเพลี้ยแมลง นะครับ ไทยมีท็อกแซม เป็นของยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ ต่อไปเอวาครับ สาร ปรุงดิน ปรับสภาพดิน ช่วยโครงสร้างหมอดินเหมาะสม นะครับ ห้าร้อยซีซีครึ่งลิตร สิบห้าถึงยี่สิบห้าไร่ ต่อหนึ่งขวด นะครับ น้ำประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนสูตรกันเลย ใส่บูทถุงมือ อ่าเซฟตี้ใส่หมวก เสื้อแขนยาวเกงขายาว เอ้ามียากำลังไง
ขาดบ่ได้
ยาสู้กำลัง นี่มาพร้อมก้านซิ่ง กับก้านเทอร์โบ เครื่องซิ่งครับ รีวิวเครื่องยังหน่อยก่อน เครื่องเดิมๆสี่จังหวะแต่มกนะสายมกได้เพิ่น นี่
เพิ่มความแรงด้วยทางลม
เพิ่มทางลมไปหนึ่งลูก เดี๋ยวไปเบิ่งตอนผสมครับ เบิ่งการผสมครับ เพที่ละคอ ประมาณสี่สิบซีซี ต่อถังยี่สิบห้าลิตร อีว่าละสักห้า ห้าซีซี ไทยมีท็อกแซม กะเอาครับห้าไร่ ถังยี่สิบห้าลิตร น้ำสี่ร้อยลิตร น้ำส่งมาจาก ไดโว โซลาร์เซลล์ ไปเดี๋ยวไปพ่นกันเลย วิธีครับวิธีสะพายถัง ต้องขึ้นตั้งระดับครับ เดี๋ยวจะปวดหลังเนี่ยถ้าเอาขึ้นมัน เป็นเครื่องสี่จังหวะครับพร้อมการซิ่ง ไปกันเลยพี่น้อง หนึ่งเป้ให้ได้เกือบหนึ่งไร่ครับ การซิ่งมันจะพุ่งไกลนะครับ ไม่ค่อยเปลืองน้ำยา ประหยัดน้ำยา มื้อนี้ก็จะเอาแถวนี่ก่อนครับแถบนี้ก่อน โอ้วันเดียวสิบเก้าไร่โอ้โหบ่ธรรมดาด้วยครับ เอามือละหน่อย เดี๋ยวผมขอปิดคลิปไว้สำนี้ครับพี่น้องเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม ฝากติดตามไปด้วยครับอีกสามคนยังบ่ฮอดพันอยู่ แต่ที่ลงคลิปช็อตดุๆครับ ไปแล้วครับตัวลายคอนเทนต์หน้าไปก่อนสวัสดีครับ